โอเคครับ ก็ตอนนี้ครับกำลังเล่นอยู่นะ ก็ธรรมดาครับ มันก็คือแมปนี้นะ ตอนนี้ผมกำลังติดแมปนี้อยู่ครับ ตอนแรกก็ไม่สนุกนะครับ แล้วผมก็มาลองเล่น สนุกมากมากเลยนะครับ สนุกเกินแบบ เกินต้านนะ ก็นี่ครับ แรกนะ ถ้าทุกคนเล่นแรกใช่ไหม มันจะเป็นเลเวล 1 ใช่ไหม จะให้ทุกคนมา 500 จำไม่ได้ว่ากี่เจม คุณก็ตรงนี้คือที่สุ่มนะครับ ตรงนี้สามารถมาสุ่มได้ เลือกทั้งสองอันนะครับ ก็ตรงนี้ คุณเห็นปุ่มตรงนี้ไหม ตรงนี้นะครับ เป็นการดูสแตทนะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์ที่จะออกอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็ได้ตัวประมาณ Legendary มานะครับ ตัวนี้เป็นตัวอัพนะครับ ตัวตีบวก เอ้ย ตรงนี้ครับเป็นการตีบวก ทุกคนเห็นอะไรแปลกๆไหม นี่ฮะ เราก็ใส่ตัวละครไปแล้วเราจะตีบวกอะไร เราจะตีบวกนี้ แล้วก็ต้องมีอันนี้ 200 อันใช่ไหม เอ้ย 200 อัน สองอัน